ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคะขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการพิเศษนะคะเกี่ยวกับการเตรียมงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะคะซึ่งออกอากาศจาก Wat Pa Baan Taad และนำเสนอมาเป็นวันที่ 4 แล้วค่ะ ในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณสำหรับผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะผู้ร่วมรายการในวันนี้ก็ ยังมีในส่วนของท่านแรกนะคะคือนายสมัครจันทสารค่ะ นายสมัครจันทสารนะคะในส่วนของ คณะกรรมการการประสานงานพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารหลวงตามหาบัวนะคะและอีกท่านหนึ่งก็พิเศษค่ะวันนี้คือนายธนพลสร้อยน้ำรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีค่ะ ในส่วนของพระอาจารย์นพดลนะคะปรากฏว่าตอนนี้ยังอยู่ในที่ประชุมค่ะยังไม่ออกมานะคะซึ่งเราจะดำเนินรายการกันไปก่อนนะคะวันนี้ดูเหมือนว่าประชาชนมีเป็นจำนวนมากทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นคลื่นมหาชนเลยก็ว่าได้การเตรียมงานต่างๆเข้มงวดเข้ามาเรื่อยๆแล้วใช่ไหมคะอาจารย์สมัครคะ
ครับวันนี้ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มีคลื่นมหาชน อย่างมากมายเลยครับตั้งแต่เริ่มงานมาถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนยิ่งร้อนเท่าไหร่นะครับพี่น้องประชาชนที่มีความเคารพความศรัทธาต่อองค์หลวงตานะครับก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับจนทำให้บริเวณวัดป่าบ้านตาดทั้งภายในภายนอกก็ดีนะครับ พี่น้องประชาชนมาร่วมจำนวนมากทีเดียวครับแล้วก็สิ่งที่เห็นประทับใจทุกจุดทุกมุมนั้นก็คือการแบ่งปันน้ำใจ นะครับการแบ่งปันน้ำใจการให้ความเคารพการให้เกียรติซึ่งกันและกันของลูกศิษย์วัดป่าบ้านตาดนี่เป็นสิ่งที่ประทับใจมากนะครับวันนี้ครับ
ค่ะในที่ประชุมวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะอาจารย์คะ
ครับวันนี้ก็ ส่วนเกี่ยวข้องก็ได้มีการประชุมนะครับการประชุมเตรียมการเตรียมงานเพราะว่า งานเราก็ใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะนะครับพี่น้องประชาชนก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเพราะนั้นทุกหน่วยงานก็จะต้องเพิ่มความเข้มข้นในเรื่องของการเตรียมการนะครับโดยเฉพาะวันนี้ทุกคนนะครับก็จะเห็นสภาพการจราจรนะครับการจราจรภายในวัดนอกวัดก็ดีนะครับวันนี้รู้สึกว่าจะแน่นแน่นมากๆทีเดียวครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับนับตั้งแต่อาจจะเป็นเที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไปนะครับ รถที่จะวิ่งเข้าภายในวัดป่าบ้านตาดแล้วก็ภายในเวรรอบนอกก็จะค่อยๆลดลงตามมาตรการตามวิธีการที่ทางตำรวจได้จัดระบบการจราจร เพื่อที่จะให้รองรับงานในช่วงของวันที่ 4 และวันที่ 5 มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น นั่นก็หมายความว่าจุดจอดรถต่างๆนะฮะที่ทางตำรวจก็ดีทางส่วนเกี่ยวข้องได้เรียนนำเรียนพี่น้องประชาชนไปในเบื้องต้น 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็จะเริ่มใช้กันอย่างจริงจังนั่นก็คือท่านเข้ามาทางด้านไหนก็จะมีที่จอดให้นะครับแล้วก็จะมีรถรับส่งเข้ามาทางด้านในวัดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้การจราจรแออัดอยู่ที่ในบริเวณวัดครับ
ค่ะดูเหมือนว่าที่เราเคยกังวลนะว่าในช่วงวันที่4ที่5ที่จะมีการจราจรค่อนข้างติดขัดแต่ตอนนี้เหมือนว่าถอยหลังขึ้นมาอีก 2-3 วันก็ติดขัดค่อนข้างมากแล้วนะคะ ตรงนี้
ครับการติดขัดก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเริ่มอาจจะเที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไปถึงวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มการจราจรก็จะเริ่มคลี่คลายไปโดย
ค่ะ
เท่าที่ผมมั่นใจนะฮะโดยอัตโนมัติเลยนะครับวันนี้ผมเองก็ประสานงานกับทางขนส่งทางตำรวจจราจรต่างๆเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าซีเรียสกันพอสมควรนะครับในเรื่องหลักการทำงานแต่ก็ด้วยสัจธรรม นะด้วยสัจธรรมของการที่จะมาร่วมงานด้วยกันก็คิดว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้แล้วก็วันที่5นั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ 100% นะครับแต่ก็ 70-80% นะครับส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของการแบ่งปันน้ำใจให้ซึ่งกันและกันก็คิดว่าจะ สมบูรณ์และก็สะดวกที่สุดครับ
ค่ะจากในเรื่องของการจราจรแล้วตอนนี้ที่ทุกคนให้ความสนใจก็คือเรื่องของความพร้อมของเมรุ เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้ยิ่งดูก็ยิ่งงดงามมากขึ้นเรื่อยๆ 100% หรือยังคะ
ครับวันนี้ในเรื่องของเมนนะครับท่านใดที่เข้ามาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะยังไม่ได้ออกไปดูด้านนอกนะครับไม่เป็นไรนะครับหลังจากทำวัดสวดมนต์เสร็จนี่ท่านออกไปนะครับท่านก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศของจริงที่กรดได้นำขึ้นประดับเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการปรับแต่งเป็นบางส่วนนะครับเมื่อเช้าทางทีมงานของวัดก็ดีทางของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ดีนะครับได้มาปรับแต่งความหย่อนนะฮะของสลิงนะครับของสลิงเพื่อที่จะรองรับกรดให้มีความเหมาะสมเพียงพอนะครับวันนี้ก็สมบูรณ์ได้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของกรดก็จะเหลือแค่ตกแต่งบ้างนิดหน่อยในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่า เกือบ 100% ครับในเรื่องของเมนครับ
ค่ะก็เรียกว่ามีความพร้อมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะในส่วนของกรดเองนั้นหลายคนให้ความสนใจกันมากทีเดียวหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของกระถางบัวดินต่างๆใช่ไหมคะเห็นประชาชนร่วมจิตร่วมใจกันนำดินใส่กระถางเมื่อวานเป็นภาพที่งดงามมากมาจนถึงวันนี้คราวนี้เมื่อวานเรามีเรื่องของแผนฉุกเฉินต่างๆแผนสำรองต่างๆเรื่องของการไฟฟ้าไปแล้ววันนี้เห็นว่ามีในส่วนของอาชีวะด้วยมีการมาเสริมในการเตรียมงานตรงนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
พูดเลย พูดเลย
ครับกับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่ชมรายการและก็อยู่ณที่บริเวณวัด <coughs> ที่เคารพทุกท่านนะครับในส่วนของอาชีวศึกษาจังหวัดอุดรธานีจริงๆแล้วต้องขอกล่าวให้ทราบนิดนึงว่าอาชีวะเนี่ยตั้งแต่ หลวงตาได้ละสังขาร พวกเราก็ไม่ได้รีรอนะครับด้วยความเคารพและศรัทธาต่อหลวงตาแล้วก็ไม่ต้องไปรอคำสั่งของจังหวัดอะไรทั้งสิ้นเราก็จัดทีมงานของวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีนี่ด้านเครื่องเสียงอันดับแรกก่อนด้านเครื่องเสียงนะครับที่ใช้อยู่ในบริเวณงานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราร่วมกับเครื่องเสียงของทางวัดนะครับ แล้วทีนี้ ระยะหลังนี้ก็ทางจังหวัดก็แต่งตั้งให้เป็นเจ้าภาพในด้านเครื่องเสียงในบริเวณงานทั้งหมด แต่จริงๆแล้วของวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีของเรานี่เป็นแค่เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งเครื่องเสียงของเราก็ไม่ได้มีกำลังส่งที่มากมายนักแต่ขณะเดียวกันนั้นทางวัดเนี่ยก็มีผู้มีจิตศรัทธาอย่าง RP Media Group จากกรุงเทพนะครับที่เป็นเครื่องเสียงที่เคยออกงานใหญ่ๆงานคอนเสิร์ตก็ดีงานพระราชพิธีต่างๆก็ดีก็มาร่วมจอยกับเราโดยท่านไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวนี้เราติดตั้งไปทั่วบริเวณแล้วนะครับทั้งเสียงทั้งภาพอะไรทั้งหลายนั่นคือส่วนของอาชีวศึกษาเบื้องต้นที่เข้ามาร่วมกับ งานในพิธีของหลวงตาเนี่ยตั้งแต่เครื่องเสียงทีนี้ในอีกภาคหนึ่งของอาชีวศึกษาอาชีวศึกษาของเราในจังหวัดอุดรธานีเนี่ย โดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการเจริญชัยสมคุณเนี่ยท่านเป็นประธานอาชีวศึกษา จังหวัดอุดรธานี เราก็ระดม วิทยาลัยที่ขึ้นกับอาชีวศึกษาจังหวัดอุดรธานีอาทิเช่นวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานีวิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีอุดรธานีวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยววิทยาลัยหลายวิทยาลัยนะครับ อีกวิทยาลัยหนึ่งก็คือวิทยาลัย บริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวอุดรธานีแล้วก็ยังมีวิทยาลัย เทคนิคกาญจนาภิเษกแล้วยังมีอีก3อำเภอซึ่งเป็นวิทยาลัยการอาชีพนะครับมีวิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปีวิทยาลัยการอาชีพหนองหานวิทยาลัยการอาชีพบ้านผือ เราก็รวมตัวกันว่างานของหลวงตาเนี่ยเราจะต้องมีส่วนร่วม โดยเฉพาะ โครงการอาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชนเราได้นำผลผลิตของเราก็คือนักศึกษานะครับ และครูบาอาจารย์ซึ่งอยู่ในแผนกช่างยนต์ มาตั้งเต็นท์บริการเป็นจุดๆโดยเฉพาะ4จุดซึ่งอยู่ในบริเวณที่จอดรถนะครับเต็นท์ของอาชีวศึกษาจะประกอบไปด้วยของวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานีวิทยาลัยเทคนิคกาญจนา ภิเษกอุดรธานีแล้วก็วิทยาลัยการอาชีพหนองหานเข้ามาตั้งจุดบริการถ้ารถท่านเสียนะครับแน่นอนที่สุดประชาชนเข้ามาในงานหลวงตามากมายจริงๆแล้วก็ยานพาหนะที่ติดตามมาเนี่ย ถ้ามันเสียถ้าอะไรทั้งหลายเนี่ย อาชีวะช่วยด้วย ช่วยให้ท่านอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับตรงนี้ท่านไม่ต้องกังวลแม้แต่ ท่านลืมกุญแจล็อกรถและยังสตาร์ทอยู่นะครับทางตำรวจร่วมกับอาชีวะก็จะหามือกุญแจนี้มาอำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งเอาเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับที่เรียนให้ท่านทราบว่าเราจะร่วมด้วยช่วยประชาชนในช่วงงานนี้ มีอย่างใดมีอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังนะครับครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพอดีว่า ตอนนี้ก็พระอาจารย์นพดลนันทโรนะคะก็ได้มาร่วมในการดำเนินรายการตรงนี้ด้วยนมัสการค่ะท่าน
สวัสดีเจริญพรฮะ
ดูเหมือนว่าเพิ่งออกจากที่ประชุมเลยใช่ไหมคะ
อ้าวแล้วก็พอดีติดรถด้วย <laughs> เข้าไม่ได้
นะคะการจราจรติดขัดค่ะ
ไม่ได้ติดขัดคือเขาเริ่มแล้วเริ่มมาตรการจริงแล้วที่จะ ไม่ให้รถเข้า นะเพราะว่าเต็มหมดเลยรถเข้าไม่ได้จริงๆก็เลยตำรวจเขาเลยกันไม่ให้เข้ามาก็โชคดีที่เขาไม่ให้เข้าทำให้เราได้ตัดสินใจเดินมาแล้วก็มาทันงานถ้าบอกว่าเขาเห็นแก่หน้าแล้วก็ให้เราเข้าเนี่ยเราก็ต้องมารออยู่กลางทางอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นก็เรียนไว้ท่านที่มีบัตรอะไรต่ออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ รถมันเข้าไม่ได้จริงๆนะฮะต้องเดินไกลจริงๆลานถ้าบอกพูดถึงลานดูแผนที่แล้วก็ถามดูลานที่5นะฮะลานที่5ก็อยู่ไกลมากนะใครที่พอมีรถมีลาหรือว่ายังใช้บัตรใช้อะไรอยู่ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ต้องไปจอดที่ลาน5แล้วเดินเข้ามาเรียกว่าถ้าเกิดดูตาม กำแพงนะก็คือกำแพงชั้นนอกจริงๆกำแพงชั้นนอกจริงๆแล้วเดินเข้ามาเลยนะฮะ จะเร็วที่สุดนะถ้าเกิดกลางวันก็จะมีรถรางแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่ารถรางเนี่ยมันจะวิ่งได้หรือเปล่าเพราะว่าถนนเต็มหมดเลยคนเต็มหมดเลยเมื่อกี้ที่ผ่านมาเห็นนะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็เหมือนจะ
ก็โชคดีไปอย่างหนึ่งว่าคนเดินก็เลยคงไม่ต้องอาศัย อาชีวะเท่าไหร่นะ ตู้ก็เหมือนกันเผอิญตู้มันก็ไม่พัง นะก็เลยไม่ต้องอาศัยกุญแจตู้50 กว่าตู้นะฮะสำหรับเก็บสตางค์
ค่ะ
ก็บัตรไม่อะไรกุญแจยังไม่หาย แต่รถถ้าเผื่อเอามาก็ไม่แน่อาจจะได้ใช้อาชีวะบ้าง
ค่ะค่ะก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจที่ต้องรอพระอาจารย์นพดลมาพูดคุยให้ฟังนะคะคือวันนี้เหมือนเป็นสิ่งที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีเหลือเกินที่มีพระสายกรรมฐานพระเถระผู้ใหญ่ที่มาร่วมในโครงการพระป่าช่วยชาติที่นำทองคำนำอะไรเข้ามาวันนี้
อ๋อ
ทุกคนดูแล้วต่างก็น้อมจิตถึงหลวงตามหาบัวตรงนี้ตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมคะโครงการตรงนี้
อ่าอ่า อ่า งานไอ
ค่ะ
เมื่อเช้าเมื่อตอนบ่ายนี้ก็เรียกเป็นผ้าป่านะคำว่าผ้าป่าหมายว่าเรารวมกันคนละไม้คนละมือคำว่าผ้าป่า ร่วมปัจจุบันเนี่ยหมายความว่าอย่างนั้นรวมกันคนละไม้คนละมือแล้วก็ มารวบรวมเข้าด้วยกันเพื่อจะได้รู้ยอดนะเมื่อตอนบ่ายเนี่ยที่เรียกว่าผ้าป่าคืออย่างนั้นนะ ไม่ใช่เรื่อง ของการจะปิดโครงการนะฮะ แต่ก่อนนี้ท่านเรียกอยู่เรื่อยๆผ้าป่าช่วยชาติผ้าป่าช่วยชาตินะนี่เราก็เลยเอาคำผ้าป่ามาแล้วก็อาศัยความหมายด้วยเมื่อวานนี้เป็นเมื่อกลางวันนี้เป็นเพียง อีกการเคลื่อนไหวหนึ่งที่ ให้โอกาสสำหรับ ลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เนี่ยนะก็ได้รวบรวมมาหลังจากที่รวมมาลงขันแล้วเนี่ยก็ อีกงึดหนึ่งนะก็รวบรวมเข้ามาทั้งพระทั้งโยมนะรวมเข้ามา ทั้งทองทั้งเงินนะรวมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อจะ เข้าในโครงการของหลวงตาจริงๆสมกับเจตนารมณ์ของหลวงตาจริงๆว่าคราวที่แล้วน่ะเราลงขันเพราะเราห่วงว่าเราต้องจัดงานถวายให้หลวงตานะเราก็ลงขันเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานจริงๆนะฮะแต่ส่วนที่เป็นหลักที่พระอาจารย์ อยากจะวางไว้ให้เป็นมรดกสำหรับชาติเนี่ยคือ ทองสำหรับคลังหลวงเนี่ย พระยังไม่ได้ยังแทบจะยังไม่ ที่ยังไม่เต็มยังไม่อิ่มใจ ยังไม่ได้อิ่มใจที่ทำบุญร่วม เนี่ยงั้นพระก็เลยนัดหมายกันรวมกันอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อจะได้อิ่มใจว่าเราได้ถวายสมเจตนารมณ์ของหลวงตาก็พอดียังทราบไม่ได้ทราบยอด เขานับกันคงจะเสร็จแล้วล่ะแต่กลับมานี่ยังไม่ได้รับข่าวนะแต่ก็คงจะ15ถึง18อะไรประมาณนี้ทั้งทองทั้งเงินนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแจ้งกันแล้วกันนะ
ใช่ค่ะก็คือจริงๆแล้วตัวโครงการช่วยชาติตรงนี้ยังไม่ได้ปิดใช่ไหมคะเพราะหลายคนสงสัยค่ะ
ยังไม่ได้ปิดนะยังไม่ได้ปิดนะพอ อย่างวันนี้สมมุติว่า18 ล้านสมมุติว่างั้นนะก็จะไปบวกของเก่าก็260 กว่าล้านแล้ว นะฮะนี่ก็จะรวมเข้าทั้งหมดแล้วยังรับไปเรื่อยๆรับไปเรื่อยๆตามบัญชีที่ว่าโอนเข้ามาอะไรก็รับไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งทั้งเสร็จงานพอ5 มีนานี้เสร็จงานก็ยังไม่ปิดนะยัง จะรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเริ่มสำรวจอะไรๆที่หลวงตาอาจจะเปิดบัญชีค้างไว้ในบัญชีช่วยชาติเนี่ยก็จะรวมเข้ามาทั้งหมดเลยแล้วก็อาจ จะประมูลก็ได้นะทองคำเนี่ยเพราะเราได้เงินมามากใช่ไหมเราต้องเอาเงินเนี่ยมาซื้อเป็นทองคำ99นะก็เปิดประมูลก็ได้ ว่าใครขายทองถูกที่สุดเนี่ยแล้วเงินทั้งอาจจะตก ถึง300 ล้านก็ได้ เงินทั้งหมดนะก็จะไปซื้อเป็นทองคำ 99.99 ทำเป็นแท่งแท่งละ 12.5 กิโลแล้วก็มอบเข้าคลังหลวงนะซึ่งคาดว่าจะเกินกว่า 1,000 แท่งแน่ๆแล้วก็ปิดโครงการนะเพราะว่าชื่อโครงการช่วยชาติโดยหลวงตามหาบัวนะพอมอบงวดนี้แล้วก็ปิดโครงการไปก่อนนะส่วนว่าจะได้เปิดโครงการขึ้นเมื่อไหร่ยังไงอย่างที่ท่านอาจารย์อินก็พูดแล้วเมื่อเช้านี้
ค่ะ อ๋อค่ะเอ๊ะดูเหมือนว่าจะมีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยไม่ทราบว่าตอนนี้ยังมีการออกอากาศอยู่ไหมคะ ยังมีการออกอากาศอยู่ใช่ไหมคะ
ประชาชนยังได้ยินอยู่ไหมฮะ
อย่า
แล้วก็คุยกับประชาชนกันแล้วกัน
ค่ะ ก็ขอเรียนให้ทราบนะคะว่าพอดีว่าได้ยอดมาเมื่อช่วงบ่ายเจ้าค่ะขออนุญาตนะเจ้าค่ะ
อ๋อได้ยอดมาแล้วนะ เชิญครับเชิญ
ก็คือเงินสดที่ได้จากที่ศาลาหลังใหม่เมื่อช่วงบ่ายนะคะ 8,235,916 บาท เช็ค 116 ฉบับ 10,063,640 บาท เงินดอลลาร์ 1,699 ดอลลาร์ และทองคำ 13 กิโลกรัม 60 บาท 86 สตางค์ค่ะ
นะเฉพาะเงินสดคือเช็ค10 ล้านเงินสด8 ล้านนะฮะนั่นก็ไม่ผิดที่มาเก็งไว้ประมาณ18
ใช่เจ้าค่ะ
ล้านก็ไม่ผิด
18 ล้าน ใช่ค่ะ โอ้โห ก็เป็นจำนวนที่มากมายทีเดียว
อันนี้ก็จะรวมเข้ากับอีก200 กว่านะฮะ
ค่ะ คือสิ่งที่ได้เห็นมันเหมือนกับว่าเป็นการรวมพลังที่ยิ่งใหญ่ของพระเถระของพระสายกรรมฐานที่เห็นแล้วรู้สึกว่า นี่คือตัวอย่างของการแสดงถึงการทดแทนคุณของครูบาอาจารย์อย่างนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็เป็นการแสดงเจตนานะให้ประชาชนเองก็อุ่นใจด้วยว่าคลังหลวงเนี่ยนะคลังหลวงเนี่ย พระทั้งหลายเนี่ยที่อย่างจัดส่วนหนึ่งที่มาในงานที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยนะเมื่อตอนบ่ายเนี่ยแสดงว่าพระทั้งหลายเนี่ยท่านเห็นในคุณของคลังหลวงเห็น ในความเสียสละในความเมตตาขององค์หลวงตาเนี่ยว่าท่านฝากคลังหลวงไว้เป็นมรดกของชาติจริงๆฝากคลังหลวงไว้เป็นมรดกของพี่น้องประชาชนทุกคนจริงๆแล้วพระเนี่ยเหมือนเป็นพี่เป็นน้องของประชาชนทั้งหลายที่ต้องนำประชาชนนะพระเป็นพระไม่ช่วยสังคมแล้วใครจะช่วยหลวงตาพูดอย่างเงี้ยนั้นการแสดงที่ท่านมากันวันนี้ส่วนหนึ่งที่ท่านมากันวันนี้เป็นการแสดงให้กำลังใจแก่ประชาชนให้ความสัญญากับประชาชนว่าพระทั้งหลายเหล่านี้พระที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตาเนี่ยท่านจะรักษามรดกอันนี้ไว้ตราบเท่าชีวิตของท่านด้วยความกล้าหาญด้วยความเสียสละเป็นมิตรเป็นเพื่อนกับประชาชนทั้งหลายที่จะช่วยกันรักษาคลังหลวงและรักษาชาติบ้านเมืองของเราไว้ให้สมเจตนาที่พระอาจารย์ได้ฝากมรดกไว้ให้กับพวกเราทั้งพระทั้งโยมครับ
ค่ะก็เป็นที่น่าชื่นใจนะคะ เพราะว่าทองคำที่เรานำเข้าไปนั้นเพียงเล็กน้อยของแต่ละคน เมื่อเข้าไปก็กลายเป็นก้อนใหญ่ๆที่อยู่ในคลังหลวงแล้วก็จะอยู่ตลอดไปด้วย ตรงนี้คือสิ่งที่คนไทยทุกคนภาคภูมิใจด้วยนะเจ้าค่ะ
ที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือมันไม่ได้เฉพาะจำนวนของทองหรือไม่ได้เฉพาะจำนวนของเงินเพราะเมื่อนำสิ่งนี้เทียบกับคลังหลวงจริงๆแล้วนะมันไม่ใช่ทั้งหมดของคลังหลวงมันไม่ถึงครึ่งของทางคลังหลวงมันประมาณ 12% ของคลังหลวงเท่านั้นเองนะที่หลวงตาพาทำมา10
เจ้าค่ะ
กว่าปีเนี่ยที่เป็นเงินสดก็ตามที่เป็นดอลลาร์ก็ตามที่เป็นทองก็ตามนะเมื่อไปเทียบสัดส่วนแล้วเนี่ย ถ้าบอกว่ากันด้วยสัดส่วนแล้วก็อย่างที่พูดมันเพียง 12% เท่านั้นเองเช่นเดียวกันกับชาติบ้านเมืองเนี่ยนะฮะถ้าบอกไปนับเนี่ยแล้วก็เป็น1 1 1 1 1ของบ้านของเมืองเท่านั้นเองแต่ใน1 1 1เนี่ยมันมีความหมายในเรื่องของจิตใจคือชาติทั้งชาติก็คือของเรา เราเป็นหนึ่งของชาติ1 ใน 60ของชาติแต่ว่าชาติทั้งชาติคือของเราเราต้อง ความกล้าหาญความเสียสละเช่นที่หลวงตาเคยพาทำรักษาชาติเนี่ยก็จะอยู่ในหัวจิตหัวใจของเราทุกคน
ค่ะค่ะและในโอกาสสุดท้ายนี้อยากให้พระอาจารย์นพดลช่วย เชิญชวนประชาชนว่าโครงการช่วยชาติจะยังคงมีอยู่ยังไม่ได้ปิดวันนี้เราควรจะน้อมนำหรือว่ามีร่วมบุญร่วมอะไรกันอีกแค่ไหนยังไงคะ
ครับคนละเล็กคนละน้อยคนละบาทคนละ5 บาท10 บาทนะแทนที่ดอกไม้จันทร์ที่จะเอามาก็ไม่เผาอยู่ดีก็ต้องเอามาเก็บอยู่ดีนะฮะ แล้วก็เอาใส่ตู้ไว้ นะตู้เรามี50กว่าตู้แล้วทั่วงานนี่นะ ก็เป็นตู้เหล็กจริงๆเลยตู้เซฟจริงๆเลยนะก็สอดใส่ที่นั่นได้รวมทั้งที่จะโอนมาทางธนาคาร3ธนาคารนะนี่ก็จะเป็นเล็กๆเล็กๆน้อยๆที่จะเป็นสัญลักษณ์แทนนะเป็นสัญลักษณ์แทนเป็นเพียงสัญลักษณ์แทนแต่ท่านทั้งหลายก็อย่าไปให้ความสำคัญกับสัญลักษณ์นะของเราเนี่ยเรามักจะให้ความสำคัญกับสัญลักษณ์แล้วพอเราให้ความจริงจังกับสัญลักษณ์แล้วผลสุดท้ายเราลืมเรื่องจิตวิญญาณงานศพของหลวงตาวันที่5เหมือนกันเป็นเพียงสัญลักษณ์ เพราะเราก็ไม่ได้ขึ้นเมรุ พระทั้งหมดจะมาเป็นหมื่นก็ไม่ได้ขึ้นเมรุข้างบนหรอกนะ กราบอยู่บนแผ่นดินเช่นเดียวกับพี่น้องประชาชนทุกๆคนนั่นแหละ นะเพราะมันเป็นความจำเป็นในการจัดการนะเพราะว่าถ้าคนมากจริงๆแล้วเราควบคุมไม่ได้มันก็กลายเป็นชุน จลาจลเลยล่ะดีไม่ดีได้เหยียบกันตาย นะเพราะฉะนั้นเราก็ต่างคนต่างเสียสละนะเรียกว่าเราจะแสดงสัญลักษณ์ว่ามาแล้วขอให้ได้กราบขอให้ได้ ใส่ดอกไม้ได้เผาอ่ะ มาแล้วขอให้ได้เผาอ่ะนี่มันเป็นสัญลักษณ์มาแล้วขอให้ได้เผาแล้วเพื่อประชาชนธรรมดาปุถุชนเนี่ยแน่นอนมาแล้วได้เผาสองครั้งด้วยทั้งเผาหลอกเผาจริงนะแต่งานนี้เราไม่ได้เผาหรอกเราได้มากราบเฉยๆมาในบรรยากาศเฉยๆมาซึมซับเอาจิตวิญญาณเข้าไปในหัวจิตหัวใจของเราเท่านั้นเองพระทั้งหมดก็ไม่ได้ขึ้นไปกราบข้างบนจะมีพระขึ้นไปกราบข้างบน30รูปรอบแรกนะ30รูปเป็นพิธีการสมเด็จพระนางเจ้าท่านจะเสด็จขึ้นไปบนจิตกาธานก่อนนะแล้วท่านก็ถวายไฟเป็นไฟหลวงนะก็คือไฟหลอกนั่นแหละแล้วท่านก็เสด็จกลับเข้ามาที่ประทับระหว่างนั้นก็จะมีพระ30รูปแล้วก็ข้าราชบริพารแล้วก็ประชาชนจำนวนเบ็ดเสร็จก็คงสักร้อยกว่าประมาณ15 นาทีนะแล้วสมเด็จพระนางเจ้าก็จะตรัส สนทนากับญาติก็จะเชิญคุณแม่จันดีนะขึ้นไปกราบอันนี้เป็นธรรมเนียมเวลาเจ้านายเสด็จงานศพเนี่ยเจ้านายก็จะทักทายกับญาติระหว่างที่ญาติระหว่างที่แขกเนี่ยขึ้นไปเผานะฮะก็ประมาณ15นาทีแล้วก็เสด็จกลับ18 นาฬิกาเราก็จะเผาจริง เนี่ยเราก็จะมีพระ ไม่เกิน100นะฮะเป็น